ครับก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับงานฟรี ชาแนล นะครับ วันนี้นะครับผมก็อยู่ในส่วนของเว็บ BitMiner นะครับเป็นเว็บที่เคลมเหรียญ Dogecoin นะครับ ในส่วนของเว็บนี้เนี่ยผมรีวิวเป็นเว็บแรกเลยนะครับลงในช่องนะครับสำหรับการเคลมเหรียญ Dogecoin ไม่จำกัดนะครับ ก็มีการเคลมเหรียญในส่วนของ Bitcoin นะครับแล้วก็ Bitcoin Cash ด้วยนะครับ3เหรียญในเว็บนี้นะครับแล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนนะครับที่ได้ทำการเคลมเหรียญ Bitcoin นะครับก็เลยอยากจะให้ผมทำคลิปถอนเงิน Bitcoin ให้ดูหน่อยจากเว็บนี้นะครับในส่วนของตัวเว็บนะครับผมได้ทำคลิปสอนวิธีการสมัครวิธีการใช้งานไปแล้วนะครับดูด้านล่างคลิปวิดีโอนี้นะครับผมจะแนบไปให้นะตัวเว็บยังไม่ปิดนะครับยังสามารถเคลมได้ปกตินะครับตัวเว็บจะเป็นการแก้ captcha นะครับเดี๋ยวผมจะเคลมเหรียญ Dogecoin ให้ดูก่อนDogecoin นะครับตอนนี้ผมมีอยู่ที่ ประมาณ 700,000 Dogecoin นะครับผม 700,000 นะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นการแก้ captcha นะครับซึ่งมันจะแก้ captcha ได้ไม่จำกัดเลยนะครับครั้งละจะได้ครั้งละ 10,000 นะครับ 10,000 Dogecoin นะครับ โอเคนะ ประมาณนี้ แก้ captcha ไปให้ผ่านนะแล้วก็กดส่ง captcha นะครับในมือถือก็ทำได้นะครับผมให้เราดูด้านล่างขวานะครับก็จะมีกรอบสีเขียวขึ้นมานะครับเป็น 0.0001 นะครับประมาณ 10,000 ดอทนะครับผม 10,000 Dogecoin อันนี้เนี่ยเราจะเคลมได้เรื่อยๆเลยนะครับอันนี้จะได้ครั้งละ 10,000 ไม่จำกัดนะต่อไปนะครับการเคลม Dogecoin เนี่ยมันมีทั้งหมด4เมนูให้เราเคลมนะครับผมจะทำอันที่1แล้วก็อันที่3นะครับส่วน2กับ4เนี่ยผมจะไม่ทำนะอันอื่นมันยากนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเคลมนะครับจะได้ครั้งละ 5,000 นะครับผมนี่ครั้งละ 5,000 อันนี้เราไม่ต้องแก้รูปภาพนะครับก็คือเรากดได้เรื่อยๆ นะครับผมเมื่อเรากดเร็วๆขึ้นเร็วขึ้นเนี่ยมันจะมีรูปภาพให้เราแก้เราก็ไปเริ่มทำอันแรกใหม่นะครับผม ประมาณนี้เนาะนี่ครับประมาณนี้สำหรับการแก้ captcha ในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับต่อไปนะครับเราไปดูในส่วนของ Bitcoin กันบ้างนะครับ Bitcoin ก็คือหัวข้อ Bitcoin เลยด้านบนกดตรงเมนูนะครับให้เราเลือกที่ BTC Faucet นะครับผมกดไป ตรงนี้นะครับเป็นการเคลมเหรียญ Bitcoin นะครับเราจะเคลมได้เหมือนกับ Dogecoin เลยนะครับตรงนี้เป็นการแก้ captcha โดยรูปภาพนะครับจะได้ครั้งละ 10,000 ซาโตชินะครับซึ่งมันให้เยอะมากนะครับผมทำไมถึงมันให้เยอะนะครับมันมีเงื่อนไขของมันอยู่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับผมตรงนี้ผมมี 120,000 ซาโตชินะครับผมนี่ฮะ 100,000 นะครับผม กด 10 ครั้งเราก็ได้ละ 100,000 นะครับซึ่งมันง่ายมากนะครับแต่การถอนเงินมีเงื่อนไขอยู่นะครับเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะใจเย็นๆนะครับดูให้จบนะโอเคนะครับ ประมาณนี้ต่อไปนะครับเป็นเหรียญ BCH นะครับผม BCH Faucet นะครับ ก็คือ Bitcoin Cash ในส่วนของ Bitcoin Cash นะครับผมตรงนี้เราก็สามารถถอนได้แบบไม่มีเงื่อนไขนะครับแต่การเคลมเนี่ยเราจะได้เพียงแค่1ซาโตชิต่อการเคลม1ครั้งนะครับ ตรงนี้ผมก็กดเคลมบ้างนะครับเพราะว่ามันได้น้อยนะผมก็เลยไม่อยากกดเคลมเยอะนะครับผมเปลืองเวลาเราเอาไปทำเว็บอื่นดีกว่าเว็บอื่นมันได้เยอะกว่านี้นะครับในส่วนของ Bitcoin Cash นะครับแต่มันก็เคลมได้ไม่จำกัดนะครับถ้าใครมีเวลาเยอะก็มากดเคลมได้1ครั้ง1ซาโตชิคุณกดไปเลยนะครับถ้าคุณว่างนะ ถ้าคุณไม่เบื่อนะครับก็กดเคลมไปได้นะครับผมกดส่งไปนะครับต่อมานะครับเราไปดูที่การถอนของ Bitcoin เลยนะครับ BTC นะครับหัวข้อ BTC ก่อนแล้วก็กดคำว่าถอนนะครับกดไป เรามาดูนะครับด้านขวามือนะเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ เลื่อนลงมา ตรงนี้นะครับผมจะเป็นยอดเงินคงเหลือนะครับเห็นไหม ของ Dogecoin นะครับผมมี Dogecoin อยู่ที่ 756,900 Dogecoin นะครับผม การถือที่จำเป็นนะครับ Dogecoin นะครับ 10,000 เหรียญ Dogecoin นะครับผมก็คือ 10,000.0000 เลยนะครับเราจะต้องมีตรงนี้นะครับเป็น 10,000 ดอทนะครับผมถึงจะทำการถอนเหรียญ Bitcoin ได้ นะครับเราจะทำยังไงถึงจะมี 10,000 ดอทตรงนี้ก็คือเราจะต้องฝากเหรียญ Dogecoin เข้ามานะครับผมก็คือการฝากเงินนะครับโดยการฝากเป็นเหรียญ Dogecoin เข้ามา 10,000 เหรียญดอทนะครับผม 10,000 เหรียญ Dogecoin นะครับเป็นเงินกี่บาทนะครับราคา Dogecoin ตอนนี้ก็ตกมาอยู่ที่ประมาณ 1.4 1.5 1.6 นะครับก็ถ้า 10,000 ก็ประมาณ 15,000 16,000 นะครับเป็นเงินบาทไทยนะ คุณจะเสี่ยงฝากเข้ามาไหมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอนให้ดูนะครับว่ามันจะถอนได้ไหมนะครับยอดเงินของ Bitcoin นะครับมีอยู่ที่ 130,000 ซาโตชิขั้นต่ำก็คือ 100,000 ซาโตชินะครับค่าธรรมเนียมฟรีนะครับผมกระเป๋าปลายทางก็คือ Faucet Pay นะครับไปที่กระเป๋า Faucet เลยนะครับทุกคนจะต้องมีกระเป๋า Faucet นะครับผมเพราะว่า เว็บแต่ละเว็บที่ผมลงรีวิวไปเนี่ยมันจะใช้ Faucet Pay ในการรับเงินนะครับ วางลงไปนะครับแก้แคปชั่นตรงนี้ก่อนนะครับผม อันนี้เป็นจักรยานยนต์นะครับ โอเคตรวจสอบนะครับผมติ๊กถูกแล้วเดี๋ยวขอลด ลงนิดนึงนะครับ แล้วก็กดถอนเลย นี่นะครับ กองทุนถือไม่ถูกต้องนะครับ คุณจะต้องมี 10,000 ดอลนะครับ ถึงจะทำการถอนเหรียญBTC หรือว่า Bitcoin ได้ การที่เราจะลงทุนนะครับ มันเสี่ยงเกินไปนะครับผม ถ้าเราลงทุนฝากเหรียญ Dogecoin เข้าไปแล้ว 10,000 เหรียญเนี่ย ไม่รู้ว่าจะทำการถอนได้หรือเปล่านะครับผม เพราะว่ามันเป็นยอดเงินที่เยอะมากนะครับ เยอะมากนะครับผม ก็เลยไม่แนะนำให้ ฝากหรือว่าลงทุนในส่วนของการฝากเหรียญ Dogecoin 10,000 เนี่ยมันไม่คุ้มนะครับ ในส่วนของ Bitcoin Cash หรือว่า BCH นะครับ ตรงนี้ นะครับ ขั้นต่ำนะครับอยู่ที่1 Satoshi นะครับ ก็คือเรากดเคลม1ครั้งนะครับ BCH เราสามารถกดถอนได้เลยนะครับ อันนี้ผมเคลมไป 4 นะครับผม 4 BCH นะครับ ก็กระเป๋า Faucet เหมือนเดิมนะครับ ในการรับเงินนะครับ เราก็ไปเอาลิงก์กระเป๋ามา ลิงก์กระเป๋าของ Bitcoin Cash นะครับผม วิธีการทำลิงก์กระเป๋า Bitcoin Cash ผมสอนไปแล้วนะครับ วางลงไป ติ๊กถูกนะครับ แก้ captcha ไป รถไฟนะครับผม นี่ แล้วเราก็กดถอนนะครับ โอเคนะครับผมก็ จ่ายเงินทันทีนะครับ ในส่วนของเว็บนี้ ผมได้ถอน Bitcoin Cash ไปอยู่ที่4 Satoshi นะครับ ก็ไปดูที่ Faucet Pay ภาพรวมนะครับ เรามาดูที่ประวัติการถอนเงินนะครับ นี่ตรงนี้นะครับผม Bitcoin Cash นะครับผมก็ชำระเงินปกตินะครับ จากเว็บนี้ BitMiner นะครับผมนี่ครับ BitMiner Faucet การขุดนะครับ ก็คือเว็บนี้เลยนะครับ ที่ได้ทำการถอนออกไป ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของเหรียญ Dogecoin นะครับ Dogecoin เนี่ยถอนได้แบบปกติไม่มีปัญหานะครับผมไม่มีปัญหานะสำหรับ Dogecoin นะ ก็มาเอาลิงก์กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ ไปที่เว็บนะครับ แล้วก็ไปที่เหรียญ Dogecoin นะครับ ตรงนี้ การถอนเงินนะครับ ตรงนี้เป็นรูปน้องหมานะครับ สังเกตง่ายๆ ผมถอน 75700 นะครับผม ขั้นต่ำก็คือ 10 ดอทนะครับผม นี่ตรงนี้ 10 ดอทนะ ไปทางนะครับ Faucet นะครับ วางลิงก์ลงไป แก้ captcha เหมือนเดิม เครื่องบิน กดถอนนะครับ โอเค ถอนไปเรียบร้อยละ 75700 นะครับ ในส่วนของเหรียญ Dogecoin เนี่ย ผมถอนมาทั้งหมด 9 ครั้งแล้วนะครับผมนี่ ก็กดแล้วก็ถอนได้เลยนะครับ ไปดูที่ Faucet นะครับ อันนี้กระเป๋า Faucet Pay นะครับผม เดี๋ยวผม refresh นะครับผม อันนี้มาแล้วนะครับ ไม่ต้องรีนะครับ ตรงนี้นะครับผม BitMiner Faucet การขุดนะครับ เหรียญ Dogecoin นะครับ 0.00757000 Dogecoin การชำระเงินปกตินะครับ 26 กุมภาพันธ์ 64 นะครับผมก็คือถอนปุ๊บเงินเข้าเลยนะครับ ในส่วนของเว็บนี้นะครับผมในส่วนของ Dogecoin เนี่ยก็คือไม่มีเงื่อนไขในการถอนเงิน ใครจะทำสำหรับเหรียญ Dogecoin เนี่ยแนะนำทำได้เลยนะครับ โอเค เดี๋ยวรีก่อนนิดนึง ตอนนี้ผมมี 10 เหรียญ Dogecoin แล้วนะครับผมนะฮะ เดี๋ยวจะทำคลิปในส่วนของการโอนย้ายเหรียญจาก Faucet ไป Bitkub หรือ Satang Pro ให้ดูนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการทำนะครับว่าจะทำแบบไหนอย่างไรนะครับ โอเคนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอถัดไป สวัสดีครับ